เป็นประเด็นดราม่าร้อน ๆ ในโลกออนไลน์ กรณีนารา เครปกะเทย ไปออกรายการแฉในวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ดำเนินรายการโดย มดดำ คชาภา น็อต วรฤทธิ์ และดีเจบุ๊กโกะ ซึ่งในโลกออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์ในกรณีที่นาราพูดเรื่อง Call Out แต่กลับถูกพิธีกรคอยเบรกและขัด และพูดไม่ให้เกียรติอยู่หลายครั้ง เหมือนหลอกให้มาขายของ แต่สุดท้ายต้องกลับมาร้องไห้ โดยนอกจากประเด็นดังกล่าว หลายคนยังให้ความสนใจเรื่องของการพบกันระหว่างนารา เครปกะเทย กับหนึ่งในพิธีกรอย่างน็อต วรฤทธิ์ ซึ่งมีแนวความคิดต่างขั้วกัน โดยก่อนรายการออนแอร์ นาราก็ได้ลงสตอรี่ไอจีโปรโมตบอกว่าเจอกัน 4 ทุ่ม อยากเจอพี่น็อต ทั้งนี้ในช่วงท้ายของการสัมภาษณ์ที่ให้นาราพูดโปรโมตขายของนั้น น็อต วรฤทธิ์ได้นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งแบบห่าง ๆ ไม่มานั่งหรือยืนใกล้ ๆ กระทั่งนาราขอยืนขึ้น และหันไปกวักมือเรียกบอกว่าพี่น็อตมายืนข้าง ๆ กันได้เลยค่ะ จนน็อตลุกขึ้นยืนและเดินมาใกล้ขึ้น แต่มดดำก็รีบเบรก จะยืนตรงกลางระหว่างทั้งคู่ นาราก็ไม่ยอม อ้าว ทำไมก็ยืนไปสิ หนูจะยืนข้างเขา พี่น็อตมาเลยค่ะ จนได้ยืนข้างกัน ขณะเดียวกันในคอมเมนต์ของไลฟ์ในรายการ ก็ยังมีคนคอมเมนต์ว่าแบนน็อตกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีอีกช็อตพีคในตอนที่รายการมอบของให้นารา ก่อนที่น็อตจะยื่นของให้อีกเซตว่า ก่อนที่น็อตจะยื่นของอีกว่า อ่ะนี่ด้วย นาราก็หันไปมองก่อนจะปฏิเสธไม่ขอรับของโดยบอกขำๆว่า ไม่อยากได้ลิปอะ เอาแค่นี้พอ จนน็อตต้องเก็บของออกไป ล่าสุดวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากการมีดราม่าเกิดขึ้น นาราก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ขอโทษมดดำที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้น และยืนยันว่าไม่โกรธเรื่องคำพูดในรายการ และขอบคุณโอกาสที่ยื่นมาให้